สวัสดีครับทุกคน คลิปนี้เรามาอยู่กับเมือง TAKO TOWN นะครับ เป็นเมืองแนวถ้าดูจากชื่อแล้วก็โลโก้เซิร์ฟเนี่ยคล้ายๆกับแนวญี่ปุ่นอยู่นะทุกคน ซึ่งเมืองนี้เนี่ยนะครับมีผู้เล่นเยอะมากเลย แล้วก็มีของ support ผู้เล่นเนี่ยครบเลยครับ เดี๋ยวเรามาใช้ชีวิตในเมืองนี้กันดีกว่า ว่าการใช้ชีวิตในเมือง TAKO TOWN นี้จะเป็นอย่างไรบ้าง เชิญชมกันได้เลยครับ นี่ฮะหลังจากที่เพื่อนๆเนี่ยเข้าเมืองแล้วนะครับ โอ้โห การเข้าเมืองคือแบบว่า gtav สไตล์ครับทุกคน และตรงนี้นะครับก็จะเป็นจุดผู้เล่นใหม่นะครับ พอเพื่อนๆเนี่ยนะครับเข้าเมืองมานะครับผมเพื่อนๆก็จะต้องมาแต่งตัวตำแหน่งตรงนี้เลยนะครับ ซึ่งเมื่อวานตอนที่ปีเตอร์เข้ามาเนี่ยมีคนแต่งตัวและเข้าเมืองมาใหม่ก็ค่อนข้างเยอะนะครับทุกคนเมืองนี้นะ และของ support ของ player ใหม่ที่เข้ามาเนี่ยนะครับก็จะเข้าตัวเลยนะครับผมไม่ต้องไปนั่งกดตำแหน่งตรงไหนนะ พอสร้างตัวปุ๊บก็มีของพวกนี้เข้ามาได้เลยนะครับแล้วต่อไปนะครับก็จะเป็น scoreboard ของเมืองนะครับเวลาเรากด delete ไปเนี่ยนะครับเมืองนี้เนี่ยนะครับมีหน่วยงานทั้งหมดเนี่ยนะครับก็มี สอง สายนะครับก็มีในส่วนของหมอกับตำรวจนั่นเองครับแล้วถ้าเกิดดูที่มุมขวามือล่างนะครับก็จะเป็น ยู ไอ ของผู้เล่นนั่นเองก็จะมีตั้งแต่ ไอ ดี มีเลือดอาหารแล้วก็ค่าสมองนะครับ พอดีน้องคนนี้เขาเข้าเมืองใหม่นะฮะแล้วก็แบบว่าแต่งตัวยังไม่เสร็จแล้วหลุดมาก่อนหัวโล้นนะฮะหัวโล้นเลยก็เลยแนะนำไปว่ามีบัตร reskin ให้ผู้เล่นใหม่นะฮะกรณีที่ player แบบแต่งตัวยังไม่เสร็จแล้วแบบหลุดมาก่อนอะไรอย่างนี้นะครับก็มีบัตรให้หนึ่งใบเลยนะ และพอเรากด อี เอส ซี นี่มันอะไรกันเนี่ยโอ้โห ยู ไอ อี เอส ซี อันนี้อันใหม่เลยนะครับผมก็สามารถที่จะแบบกดทุกอย่างได้ดีๆเลยอ่ะเดี๋ยวเราลองกดในส่วนของ map กันก่อนครับคำสั่งก็จะ run มาที่ อี เอส ซี map นะครับซึ่งส่วนใหญ่เนี่ยงานต่างๆจะเป็นภาษาอังกฤษนะครับแต่เดี๋ยวปีเตอร์ค่อยอ่านให้ฟังนะและต่อไปเรามาดูในส่วน Battle Pass กันหน่อยครับไอ้ส่วน Battle Pass เนี่ยนะครับผมมันก็จะเป็นพวกกิจกรรมต่างๆ และของต่างๆเนี่ยรู้สึกว่าก็จะอัพแล้วก็เปลี่ยนตามฤดูกาลด้วยนะทุกคนนะมันก็จะมีหลายเลเวลพอสมควรนะครับผมก็เห็นไหมฮะมันจะมี quest ให้เราทำแล้วก็มีเวลาบอกด้วยนะและถ้าเรามาที่หมวดหมู่ send report เนี่ยเราสามารถที่จะ report ต่างๆหาแอดมินได้เลยนะครับตั้งแต่รายงานผู้เล่น user ตรงนี้หรือว่ารายงาน bug ในเมืองรวมถึงถามคำถามต่างๆนะครับก็สามารถเลือกได้ที่ ยู ไอ ตรงนี้เลยแล้วมาดูของขายในเมืองกันหน่อยฮะว่า TAKO TOWN มีอะไรให้เราซื้อบ้างแน่นอนฮะผู้เล่นใหม่มาซื้อบัตรทำงานไปก่อนเลยไม่ต้องลังเลนะครับผมแล้วก็ถ้าเกิดจะตัดไม้หรืออะไรอย่างนี้ขุดหินก็สามารถเลือกได้เลยนะครับผมแต่ว่าสิ่งพื้นฐานที่ต้องซื้อเลยคือบัตรทำงานครับผมแล้วก็เมืองนี้เนี่ยยังสามารถเลี้ยงสัตว์ได้ด้วยนะครับก็มีสัตว์เลี้ยงเนี่ยก็คือมีอัลปาก้ามีแมวนะครับแล้วก็มีไดโนเสาร์หรือเปล่าว่าตัวอะไรวะเนี่ยเคยเห็นนะไอเอ็ดนะครับทุกคนและรถที่ผู้เล่นใหม่จะได้ภายในเมืองนี้เนี่ยนะครับผมก็จะมีรถเนี่ยประมาณ สี่ คันในกล่องสุ่ม ซึ่งปีเตอร์ก็สุ่มได้รถคล้ายๆ sleeper car คันนี้เลยนะฮะเป็นรถผู้เล่นใหม่นะและตรงนี้ก็จะเป็นจุดชิงธงประจำเมืองนะฮะถ้าเกิดผู้เล่นเปิด map ดูนะครับตำแหน่ง ห้าเก้าแปด อันนี้จะเป็นชิงธงนะครับทุกคนซึ่งถ้าเกิดเพื่อนๆขับรถมาเนี่ยตรงที่ปีเตอร์ยืนตรงนี้จะมีวงสีแดงนะครับเอาไว้เก็บรถแล้วถ้าเกิดจะเรียกรถคืนก็เรียกได้ตรงตำแหน่งตรงนั้นเลยนะครับซึ่งวิธีการเข้าไปในชิงธงนะครับก็เดินตามประตูนี้มาเลย ต้องผ่านประตูเข้าไปนะครับแล้วก็ข้างในเนี่ยจะเป็นกิจกรรมในส่วนของการชิงธงนะครับผม player ก็จะชิงธงกันในโรงไฟฟ้าตรงนี้เลยนะครับใครสนใจก็อยากเล่นชิงธงเนี่ยเวลาเขาจัดกิจกรรมก็มาที่ตำแหน่งตรงนี้ได้เลยนะครับเอาละครับทุกคนตอนนี้เราก็มาอยู่กันที่ร้านขายรถประจำเมือง TAKO TOWN ครับว้าวทำไมมันช่างว้าวขนาดนี้ร้านซื้อรถนี่แบบว่า luxury มากเลยครับทุกคนอ่าเดี๋ยวไปดูกันว่ามีรถอะไรขายบ้างนะฮะแล้วก็ทำการกด e asset menu ได้เลยนะครับผมโอ้โห รถแต่ละคันนะไม่เป็นไรเราจะไปโฟกัสที่รถหมวดหมู่สปอร์ตครับผมอ่าไปดูรถสปอร์ตกันหน่อยฮะเมืองนี้มีรถอะไรบ้างนะโอ้ออนไลน์ออฟไลน์นี่มาครบเลยแฮะ นี่ฮะมีเยอะมากเลยมีรถ mod หรือเปล่าวะต้องดูต้องดูอันนี้ อาร์ สามสิบสอง ฮะ สองแสนห้าหมื่น เนาะโอเคนี่ครับก็จะเป็นรถสปอร์ตนะแล้วซูเปอร์อ่ะซูเปอร์มีอะไรบ้างเนี่ยโอ้ แต่ละคันฮะ ว้าวโอ้อันนี้สีแดงแรงฤทธิ์เว้ยอันนี้เอ่อว่าที่ Lamborghini นะ โอเคลองเอ้ยรถอะไรเนี่ยเซอร์รุโซรถอะไรวะเนี่ยโอ้อ่านผิดขออภัยครับโอ้รถเท่ๆทั้งนั้นเลยเว้ยเฮ้ย นี่เลยโอ้ก็จะเป็นรถทั้งหมดในเมืองนี้นะครับโอ้มีหลากหลายคันมากเลยนะ โอ้รถหลากหลายมากเมืองนี้ โอ้มีเยอะมากเลยทุกคนโอเคก็มีประมาณนี้นะครับในส่วนของรถภายในเมืองส่วนรถหากินนะครับก็จะมีตั้งแต่ เอส ยู วี สี่สิบ กิโลยันรถแบบออฟโรดหกสิบ กิโลเลยอันนี้หนึ่งร้อยห้าสิบโลนะครับลืมบอกไปทุกคนในส่วนของ อี เอส ซี จะมีหมวดหมู่ shop ตรงนี้ด้วยนะครับก็สามารถที่จะมาเช่ารถได้นะครับอันนี้เป็นรถเช่าเจ็ดวันนะก็สามารถเช่าได้หรือว่าใครที่จะเปิด item shop ของเมืองเนี่ยก็เปิด item shop จากตรงนี้ได้เลยนะครับผมเอาละครับทุกคนและนี่ก็จะเป็นในส่วนของ garage กลางประจำเมือง TAKO TOWN นะครับนี่ตำแหน่งแบบนี้เลยนะหลายๆคนก็น่าจะคุ้นเคยนะครับผมซึ่งตรงนี้นะครับจะเป็นเตาทำอาหารนะซึ่ง player สามารถมา craft อาหารได้นะครับก็จะมีเบนโตะกับบราวนี่นั่นเองหาของที่ต้องการแล้วก็มา craft ได้เลยนะครับผมแล้วก็ในส่วนของจุดตรงนี้เนี่ยนะครับก็จะเป็นตลาดกลางประจำเมืองนั่นเองเราสามารถกด E เปิดดูตลาดได้เลยนะครับนี่ก็จะเป็นของทั้งหมดนะครับในเมืองนี้นะและเสื้อผ้าแฟชั่นในเมืองนี้เพื่อนๆไม่ต้องห่วงเลยนะครับสำหรับตัวผู้ชายเนี่ยมีเสื้อผ้าให้ประมาณ สี่ร้อยสี่สิบห้า ชุดครับก็จะมีตั้งแต่ชุดธรรมดายันชุด mod เลยนะถ้าใครอยากจะได้ชุด mod แบบสมบูรณ์แบบเลยก็เลื่อนมาหลังๆสุดเลยนะครับก็จะมีชุด mod ต่างๆให้เลือกเล่นเห็นป่ะโคตรเยอะเลยครับทุกคนสามารถเลือกใส่ได้เลยนะและจุดตรงนี้นะครับผมก็จะเป็นจุดการเข้าไป war zone นั่นเองนะครับซึ่ง player เนี่ยสามารถที่จะไป war zone ก็ได้หรือว่าจะไป เอ เอฟ เค zone ข้างหลังก็ได้ครับแต่เดี๋ยวปีเตอร์ลอง warp เข้า war zone ดูก่อนนะครับว่า war zone เมืองนี้เป็นอย่างไรอ่าหลังจากที่เรากด E เข้ามาเนี่ยนะครับก็สามารถที่จะมา war zone กันตรงนี้ได้เลยนะอันนี้เนี่ยจะเป็นเรือรบนะครับที่หลายๆคนก็น่าจะคุ้นเคยกันนะครับผมนี่เลยหน้าตาเป็นประมาณนี้ครับใครอยากซื้ออาวุธเนี่ยก็สามารถมาซื้ออาวุธได้จากตำแหน่งตรงนี้เลยก็จะมีอาวุธกับ item ยานะครับสามารถเลือกได้นี่ครับอาวุธก็จะราคาตั้งแต่สิบเงินเขียวยันร้อยเงินเขียวเลยนะครับผมถ้าเป็นปืนยิงล้มเนี่ยก็จะร้อยเงินเขียวเลยนะฮะซึ่งจุดนี้ก็จะเป็นโซน เอ เอฟ เค นะครับผมสำหรับใครที่อยากจะ เอ เอฟ เค ก็สามารถมา เอ เอฟ เค ได้ที่ตำแหน่งตรงนี้เลยนะครับแล้วก็สามารถกด E เพื่อเข้า เอ เอฟ เค ได้เลยนะครับทุกคนสำหรับใครที่ป่วยไม่สบายหรืออยากนอนเตียงอันนี้จะเป็นจุดโรงพยาบาลประจำเมือง TAKO TOWN นะครับทุกคนก็สามารถมาได้เลยรวมถึงใครที่อยากจะเป็นหน่วยงานหมอนะครับก็สามารถที่จะมาได้เช่นเดียวกันนะครับผมนี่ก็จะเป็นที่ทำงานของหมอนั่นเองนะครับตำแหน่งก็อยู่ตรงนี้ของเมืองเลยฮะนี่ก็จะเป็นที่ทำการของตำรวจนั่นเองนะครับผมนี่ตำรวจก็จะมาประจำการตรงนี้เลยแล้วก็มีรถตำรวจเท่ๆด้วยนะครับทุกคนก็จะอยู่ที่ตำแหน่งนี้ของ map เลยนะครับนี่สถานีตำรวจนะและหลายๆคนที่กำลังสงสัยว่าแล้วเวลารถเราพังเราทำยังไงนะครับก็สามารถมาที่จุดตำแหน่งนี้ของ map ได้เลยนะครับผมก็อยู่ตำแหน่งาเก้าเก้า นั่นเองก็ใกล้ๆกับชิงธงเลยนะครับทุกคนซึ่งเวลารถเราพังเนี่ยเราก็สามารถ open menu แล้วก็ซ่อมรถกับ เอ็น พี ซี ได้ด้วยนะครับแล้วถ้าใครอยากจะแต่งรถนะครับก็สามารถที่จะแต่งรถจากตรงนี้ได้เลยนะครับเราสามารถที่จะแต่งอัปเกรดนะครับภายในภายนอกอะไรอย่างนี้เราสามารถทำได้เลยแมวที่เราซื้อมามันต้องได้ใช้แล้วว่ะทุกคนก็อันนี้จะเป็นโซนเลี้ยงสัตว์นะครับเราก็สามารถที่จะนำแมวนะฮะหรือว่าสัตว์ที่เราซื้อมาเนี่ยลากใส่ shortcut นะครับแล้วก็กดเลี้ยงได้เลยนะครับแล้วก็รอแมวเจริญเติบโตทำไมหัวแมวแม่งเป็นงั้นวะน่ะเฮ้ยเฮ้ยแมวพันธุ์อะไรวะเนี่ย <laughs> นี่มันแมวอะไรอ่ะแมวตุ๊กตาหรือเปล่าเนี่ยฮะนะเจ้าเป็นแมวพันธุ์อะไรทำไมร้องเหมียวด้วยฮะโอ้ยพันธุ์พิเศษเลยหัวโตกว่าเพื่อนเลยนะฮะนี่อันนี้ก็จะเป็นโซนเลี้ยงสัตว์นะครับงานฟาร์มก็มีนะครับเมืองนี้นะเพียงแค่เดินชนที่โมเดลเนี่ยก็สามารถที่จะฟาร์มได้เลยนะครับเพื่อนๆไม่ต้องกดอะไรเลยนะครับแค่ไปฟาร์มปุ๊บแล้วก็เสร็จเลยนะครับผมนี่ความไวก็ถือว่าไวมากๆเลยนะครับในเมืองนี้แล้วก็มีงานต่างๆกระจายทั่วเมืองเต็มไปหมดเลยนะครับ player สามารถฟาร์มรอบเมืองได้เลยครับผมและเมืองนี้ยังมีกิจกรรมการฟาร์มงานคูณสองนะครับประมาณหกโมงเย็นถึงสามทุ่มนะครับของทุกวันเลยนะก็จะเป็นการฟาร์มคูณสองเข้าไปครับเอาละครับทุกคนและนี่ก็จะเป็น label ประจำเมือง TAKO TOWN นะฮะเดี๋ยวเราไปดูกันว่ามีอะไรบ้างครับทุกคนครับอ่าอันนี้เนี่ยนะครับก็จะเป็นในส่วนของการ craft แคปซูล craft นะครับก็คือ craft ของทั่วไปนั่นเองนะครับก็จะมีกุญแจตู้บัตร auto ฟาร์มอะไรพวกนี้นะครับก่อนที่เพื่อนๆจะไปฟาร์ม auto เนี่ยก็จะต้องหาของมา craft บัตร auto ฟาร์มกันก่อนนะครับแล้วก็มีบัตรงานดำด้วยนะและนี่ก็จะเป็นการ craft อาวุธนะครับก็จะเป็นอาวุธของผู้เล่นใหม่นะครับก็สามารถใช้บัตรตีอาวุธผู้เล่นใหม่ได้เลยซึ่งเห็นเขาบอกว่ามันแตกง่ายจริงไม่รู้จริงหรือเปล่าเดี๋ยว craft ไมเบสโชว์เลยปะอ่ะลอง craft ดูเห็นว่าเขาให้บัตรมาสองใบนะเดี๋ยวลองใช้รอบแรกก่อนนะครับว่าจะติดหรือเปล่า เฮ้ย เฮ้ยถามจริงได้รับไมเบสเลยเหรอ <laughs> กูตีติดตั้งแต่รอบแรกเนี่ยนะเฮ้ยโอ้อย่างนี้ของจริงครับทุกคนตีติดง่ายจริงไม่คิดว่าจะง่ายขนาดนี้ครับแล้วนี้เนี่ยเราสามารถที่จะเพิ่มอัตราความสำเร็จได้ด้วยนะครับอันนี้ก็เป็นบูปินนะครับแล้วอันนี้ก็จะเป็นการการันตีเลยอันนี้ก็จะเป็นโต๊ะปรุงยานะทุกคนซึ่งก็คือจะมี painkiller กับเครื่องช่วยเหลือชีวิตนะครับสามารถมา craft ได้ตรงนี้แล้วก็ตรงนี้เนี่ยจะเป็นเครื่อง craft แฟชั่นนะครับก็จะมีแฟชั่นต่างๆเยอะแยะเลยอันนี้ก็จะเป็นตู้เซฟนะเพื่อนๆสามารถที่จะมา save ของได้ในตู้เซฟตู้ใหญ่ตรงนี้เลยนะครับผมแล้วก็อันนี้เนี่ยจะเป็นในส่วนของร้านค้าผ้าห่อศพนะครับก็คือสามารถที่จะมีผ้าห่อศพอุ้มเอ๋อได้นั่นเองนะครับทุกคนเอาละครับทุกคนหลังจากที่เราฟาร์มของมาเต็มไปหมดเลยเราเอามาขายกันเถอะเนี่ยแล้วก็กดขายไปเลยนะครับก็ได้เงินมาทั้งหมดหกร้อยยี่สิบเป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับการโปรโมทเซิร์ฟเวอร์ TAKO TOWN ครับหวังว่าหลายๆคนน่าจะเห็นสังคมการฟาร์มงานกิจกรรมอื่นๆภายในเมืองแล้วจริงๆเนี่ยเมืองนี้ยังมีกิจกรรมอีกมากมายให้ผู้เล่นได้ไปเล่นเลยนะครับเอาละครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องลาไปก่อนแล้วเดี๋ยวเราไว้เจอในวิดีโอตัวต่อไปวิดีโอนี้ปีเตอร์และแอดมิน อี จี เอส เอ็กซ์ วัน ลาไปก่อนครับผมสวัสดีครับ